สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ประดิษฐ์ ในวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆ ไปประดิษฐ์ช้างน้อยคลายร้อนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ และขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ กระดาษแข็งสี กระดาษ F4 สีขาว จานสี สีน้ำ พู่กัน ปากกาเมจิก กรรไกร กาว ไม้ไอศครีม และจานกระดาษค่ะ วิธีการทำ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆใช้สีน้ำระบายลงบนจานกระดาษให้ทั่ว โดยในขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถเลือกใช้สีตามจินตนาการได้เลยนะคะ ในการระบายสีน้ำเด็กๆจะต้องระบายสีไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานของเราออกมาสวยงามนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนำปากกาเมจิกมาวาดในส่วนของหู งวง และผมของช้าง ลงในกระดาษสีแข็งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆวาดในส่วนของงาและดวงตาของช้าง ลงบนกระดาษ F4 สีขาวได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดภาพออกมาเป็นชิ้นส่วนตามแบบของคุณครูเลยค่ะ เมื่อเราได้ส่วนประกอบต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบลงบนจานกระดาษได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากการทากาวในส่วนของใบหู แล้วติดลงไปด้านหลังของจานกระดาษตามแบบของคุณครูเลยค่ะ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำในส่วนของงา งวง ดวงตา และผมของช้าง มาติดในส่วนของด้านหน้าจานกระดาษได้เลยค่ะ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสามารถตกแต่งลวดลายของเจ้าช้างเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆนำไม้ไอศครีมมาทากาวและติดลงไปด้านหลังของจานกระดาษได้เลยค่ะ แค่เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับช้างน้อยคลายร้อนของเรา